คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามความฝันของพี่ทัศน์ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ตามหลายงวดนะคะท่านผู้ชมก็ไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะโทรหาพี่ทัศน์นะคะแล้วก็อยากจะตามความฝันของพี่ทัศน์ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่ทัศน์นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของพี่ทัศน์พร้อมกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะพี่สบายดีไหมคะ
ครับ สบายดีครับ
เออละอองไม่ได้ไปหาหลายงวดเลยเนาะพี่หายไปหลายงวดเลย <laughs> ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะงวดนี้ก็จะมาตามความฝันของพี่ทัศน์ต่อค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่างวดนี้ขออนุญาตอัดคลิปเสียงนะคะพี่
ครับผม
ค่ะ เอฟซี
ทำไมเสียงเบาจังเลย
โอ้ยแอดเปิดดังแล้วค่ะเปิดเออลำโพงแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs>
ครับผม
ค่ะฝันดีไหมคะงวดนี้พี่ทัศน์
ครับก็จะว่าดีก็ดีในอันนั้นจะว่าไม่ดีก็มันฝันเกี่ยวกับพ่อครับ
อ๋อฝันเกี่ยวกับพ่อของพี่ทัศน์เองใช่ไหมคะ
ครับพ่อพ่อ ครับพ่อพ่อไม่สบาย
อ๋อคุณพ่อเป็นอะไรมากไหมคะพี่ทัศน์
ครับ เพราะว่านี่แกป่วยหนักครับป่วยหนักป่วยเป็นโรคที่หมอรักษาไม่ได้ก็เลย
อ๋อ
แกไม่ค่อยเป็นอะไรพอมาเป็นปุ๊บหนักเลย
ค่ะโอ้ไม่ได้ไปหาหมอบอกพี่
ครับไปหาหมอเลยครับถึงรู้ว่าท่านเป็น
อ๋อ
อย่างงู้นอย่างนี้ครับผม
อ๋อค่ะก็ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะคะพี่ทัศน์
ครับครับผม
ค่ะฝันว่ายังไงบ้างคะพี่
อ๋อฝันคืนวันพระครับฝันนานแล้วแต่ผมต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงฝันว่าหลวงปู่มาที่บ้าน
ค่ะ
ครับหลวงปู่มาที่บ้านแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็มาตามคนที่ ล่วงลับไปแล้วอย่างแม่ก็เห็น ลุงบุญมีก็เห็นเห็นทุกคนที่เดินตามหลวงปู่
อ๋อ
แล้วก็หลวงปู่ก็ขึ้นบนบ้านขึ้นบนบ้านแล้วก็
ค่ะ
มานั่งตรงกลางบ้าน แล้วก็เรียกเรียกพ่อพ่อที่ไม่สบายขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็หลวงปู่ก็ รดน้ำให้พ่อแล้วพ่อก็ถวาย เอ็ม ร้อยห้าสิบให้หลวงปู่
ค่ะ
ครับ ถวาย เอ็ม ร้อยห้าสิบให้หลวงปู่แล้วก็หลวงปู่ก็ หลวงปู่ก็พูดอีกคำหนึ่งก็คือ ไวใบ
ไวใบตีสามเนาะ
ไวใบนี้ก็คือ ตีสามก็คือศูนย์สาม
อ๋อ
ครับอันนี้ก็ตีเป็นเป็นเลขเนาะคือ
ตีเป็นตัวเลขเลยเนาะศูนย์สามเนาะพี่เนาะ
อยากให้ท่าน ครับครับศูนย์สามก็คือตีไว้ใบก็คือศูนย์สาม
ไวใบก็คือศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลวงปู่รดรดน้ำให้พ่อผมก็ตีอายุของของของท่านก็คืออายุ เจ็ดสิบหก
อ๋อคุณพ่ออายุเจ็ดสิบหกเนาะ
ครับ ครับถ้าเป็นพศก็คือสองสี่แปดเก้าอายุเจ็ดสิบหก
ค่ะ เจ็ดสิบหกพศ
ครับ
พศสองสี่
แล้ว ครับสองสี่แปดเก้าก็คือ
สองสี่แปดเก้า
พศสองสี่แปดเก้าอายุเจ็ดสิบหก
ค่ะ
ครับที่ผม วางช่องสี่เหลี่ยมนั่นแหละผมจะตีเป็นเลขเป็นอย่างนั้น
ค่ะพี่
แล้วก็เลขที่ผมเลขที่แปดตัวเดียวเพราะหลวงปู่ขึ้นไปบนบ้านยังไงก็ต้องออกเลขที่
เลขที่แปดตัวเดียวแล้วจะจับคู่อะไรใส่เนาะพี่ทัศน์
ครับ แปดตัวเดียวแปดตัวเดียวคือหลวงปู่ หลวงปู่จะ
ปู่
จับอะไรสักอย่างนี้ก็ผมก็ตีเป็นศูนย์แต่หมู่ที่เจ็ดผมตีสามตัวเจ็ดศูนย์แปดครับ
อ๋อพี่ทัศน์ตีได้เจ็ดศูนย์แปดนะคะ
ครับเจ็ดศูนย์แปดพอท่านขึ้นบนบ้านยังไงก็ต้องออกเลขที่เพราะผมเคยฝันเห็นบ้านตัวเองก็ต้องออกศูนย์แปดทุกครั้ง
เจ็ด ศูนย์แปด ค่ะ
แต่งวดนี้ก็ไม่รู้ยังไง แต่ก็ ทั้งตกใจแล้วก็ดีใจ
อ๋อ
ดีใจก็คือหลวงปู่มาเหมือนกับหลวงปู่ จะทำลางคือ มามามาให้พ่อไปตามคือมาเรียกตัวพ่อไปด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้ผมก็ พูดมันคล้ายๆจะร้องไห้ <laughs> แล้วก็ตกใจก็คือ
อืมพี่ รู้สึกขนลุกเลยพี่ทัศน์
ครับถ้าตกตก ตกใจก็คือ กลัวพ่อจะไม่ไม่อยู่กับพวกเราก็เลยต้องตกใจหน่อยถ้าพ่อ เป็นอะไรไปก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทำใจไว้ก่อน
อ๋อ จ้าสู้ๆค่ะพี่ทัศน์
ครับ ครับใช่ครับ
จ้าคงไม่เป็นไรมากมั้งพี่
ก็เลยตีเป็น ครับเจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
ศูนย์สามนี้หลวงปู่พูดเองว่าไวไปไวไปก็คือตีสาม
ไวแบก็คือตีสามจ้า
ครับ สี่สามอายุท่านก็เจ็ดสิบหก
โอ้ยเจ๊แก ค่ะ
แล้วก็ไอ้เจ็ดเก้าที่ผมผมเขียนไว้ก็คือ อันนี้เลขพญาบึ้งก็ก็ไม่เกี่ยวกับความฝันเจ็ดเก้านี่เป็นเลขพญาบึ้ง
ก็เขียน
มันมันมาถูกกับมามาถูกกับอายุของพ่อเจ็ดสิบหก
หก
ก็เลยผมจับเป็นแนวตั้งที่ผมส่ง ภาพไปให้นั่นแหละ
ค่ะ ก็เอาเจ็ดเก้าด้วยแหละพี่เนาะ
ครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ ครับก็คือที่ผมส่งรูปไปให้
โอ้ยตัวปวดมาปวดแล้ว <laughs> ก้นจะแก่
<laughs> คือ มันจะมี ที่พ่อถวาย เอ็ม ร้อย อันนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเพราะถวาย เอ็ม ร้อยห้าสิบก็คือหนึ่งห้าศูนย์มันจะเยอะเกินไปก็เลยเอา
<laughs>
เอาเฉพาะเลขที่เพราะหลวงปู่ขึ้น ไป บนบ้านก็คือยังไงก็ต้องออกเลขที่แน่นอนเพราะเลขที่แปดตัวเดียวก็ต้องจับศูนย์มาแล้วก็หมู่ที่เจ็ดเราก็ต้องจับเจ็ดมาข้างหน้าข้างหลังก็ได้
ค่ะ ให้ตัดเล่นเนาะพี่เนาะเจ็ดศูนย์แปดเนาะ
ครับตัดเล่น
ค่ะ
ครับ
ก็จะ
ศูนย์สามกับศูนย์แปดก็คือตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกัน
ค่ะ เจ็ดศูนย์แล้วก็
ครับ
ศูนย์แปด แล้วแล้วก็เจ็ดแปดด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับแต่งวดนี้ผมมั่นใจศูนย์มาแน่นอนถ้าไม่ศูนย์แปดก็ศูนย์สาม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแอดจะวงกลม
ถ้าไม่อย่างนั้น มันจะมาทั้งอายุของพ่อแล้วก็บ้านเลขที่
ศูนย์แปดกับศูนย์สามเลยเนาะพี่เนาะวงกลมไว้เลยจะได้
ครับเพราะผมไม่เคย
ดิ้นไม่หลุด
ไม่เคยฝันแบบนี้ฝันวันนั้น ฝันว่าหลวงปู่ไปที่บ้านลุงบุญมีงวดที่ผ่านมา มันออกอายุ
<laughs> อ๋อ
อายุของเจ้าบ้านก็คืออายุของเจ้าของบ้านพ่อบุญมี
ค่ะ
ครับงวดก่อนฝันว่าขับรถตัวเองอันนี้พูดถึงงวดก่อนขับรถตัวเองแล้วก็ทะเบียน สี่ห้าเจ็ดสี่แล้วก็เลขกุญแจหนึ่งห้าหกแต่มันไปออกหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ โอ้ยน่าเสียดายไม่ได้กลับหัวเนาะไม่งั้นแตกสามตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ เลยงวดนี้ ครับ ครับ แต่ก็ลูกชายก็ถูกร้อยหนึ่งงวดที่ผ่านมาเพราะผมไม่ซื้อแต่งวดนี้ผม มีคนให้ซื้อให้แล้วผมก็ซื้อ เป็ดก็ประมาณสี่ใบนอกนั้นมีแต่
อ๋อ
คนที่อยู่กรุงเทพให้ผมซื้อให้ผมก็ซื้อ ให้ให้ให้ลอตเตอรี่เขาเอาเงินมาแล้วก็ให้เขาโอนเงินให้เขาเลย ก็ลอตเตอรี่ก็อยู่ที่ผมทั้งหมดเลยประมาณสี่สิบสามใบ
ค่ะ โอ้เขาจับตัวไหนคะพี่
ครับ ก็คือเจ็ดเก้าครับ
อ๋อเน้นเจ็ดเก้าด้วยเนาะ
ครับเจ็ดเก้าแล้วก็อายุพ่อเจ็ดสิบหกแต่เขาซื้อลง
อ๋อค่ะ
ซื้อลงอายุหนึ่งหนึ่งหนึ่งปี เขาซื้อเจ็ดห้า
เอ๊ะพี่ทัศน์บ้านเลขที่ที่ว่าบ้านเลขที่แปดตัวเดียวแอดคิดว่าน่าจะเป็นแปดหนึ่งด้วยไหมคะพี่ทัศน์
ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดใบ อันนี้ก็ไม่ทราบครับแต่ผมชอบ
เนาะ <laughs>
ศูนย์ศูนย์แปดมากกว่า
อ๋อพี่ทัศน์ชอบศูนย์แปดเนาะ
ก็ก็อยู่ที่เอฟ ซี จะเอาก็เพราะเลขที่แปดตัวเดียว
อ๋อ
หมู่ที่เจ็ด
ค่ะถ้าแอดตีแอดก็ตีเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดค่ะเพราะว่าแปดตัวเดียวเนาะแปดตัวเดียวคือหนึ่ง
ครับครับ ครับใช่ครับ
ค่ะก็แล้วแต่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
หรือเขียนแปดแปดหนึ่งด้วยเผื่อว่ามันจะ
ครับ วันวันนี้ก็ พ่อคือแกไม่สบายแล้วก็อยาก อยากไปถวายจังหันพระแล้วก็มีพี่อยู่ สมุทรปราการส่งเงินมาให้ผมซื้อผ้าไตร แล้วก็ซื้ออาหารแล้วก็น้ำเอาไปถวายปู่แล้วก็
อ๋อ
พ่อก็อยากถวายปู่ด้วยก็เลย ก็เลยผมเอาไปถวายหลวงปู่สวงด้วยแล้วผมเอาไปไปที่วัดในหมู่บ้านรุนด้วยเมื่อเช้า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ขนาดแกไม่สบายขนาดนี้ แกยังสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันเวลาลูกหลานเอาข้าวไปให้แกก็จะให้พรแล้วก็เรียก
อ๋อ
คนที่ล่วงลับไปแล้วให้มากินข้าวด้วย
อ๋อค่ะ
ครับเพราะแกเป็น ศิษย์หลวงปู่สวงแต่แกผมไม่ไม่ไม่คุยเรื่อง
แกเป็นนานแล้วบอกพี่ทัศน์ที่ว่าไม่สบายค่ะ
อ๋อเพิ่งเป็น ปีใหม่นี้เลยครับ
อ๋อ
ปีใหม่ปุ๊บผม เจอมรสุมใหญ่เลย
โอ้เพราะว่าหลังไอ้ก่อนปีใหม่แอดก็ไม่ไม่ได้ไปหลายงวดเนาะพี่เนาะก็เลย
ครับ ครับ
ไม่ค่อยรู้ค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ผมไม่เคยได้นอนอิ่มเลยเพราะห้าทุ่มก็ต้อง ไปกระท่อมตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกทุ่มหรือห้าทุ่มก็อยู่ที่บ้านแต่เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะพ่อแกเหนื่อยเหนื่อยมาก
อืม อ๋อ อ๋อต้องไปเฝ้าพ่อเนาะ
เหนื่อยจะไปจาก ครับ
ค่ะ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาญาติก็มาดูแกทุกคนอันนี้ผมอยู่ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ขอให้คุณคุณพ่อหายไวๆนะคะพี่
ครับผมครับผม
ค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็แวะไปเยี่ยมค่ะ
ครับผม
<laughs> จ้า งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่
ก็ เลขที่ ครับอันนี้ผมก็ คือถ้าถ้าถ้าถูกก็ดีใจถ้าผิดก็อย่าว่ากันเนาะเพราะผมพ่อไม่สบายด้วยก็ ฝันเห็นพ่อฝันว่าหลวงปู่มา
อ๋อ
รดน้ำให้พ่ออายุพ่อก็เจ็ดสิบหกเลขที่ผมก็แปดตัวเดียวผมก็ตีเป็น
ค่ะ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สามนี่คือหลวงปู่พูดว่าไวใบก็คือตีสามก็คือศูนย์สาม
ค่ะ
ตีสามบางทีอาจจะเป็นสี่สามก็ได้แต่ผมคือไวใบผมจะตีเป็นศูนย์สาม
อ๋อ ค่ะ
ครับ ไวใบนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสี่สาม
ก็เพิ่มสี่สามด้วยเลยเนาะพี่
ตีสามตีสามก็คือไวใบ
อืม
ไวใบก็คือศูนย์สามสามตัวเดียว
เอาสี่สามด้วยตัวหนึ่งเผื่อว่ามันจะมาค่ะ
อันนี้ถ้าเราตีไปก็เยอะก็เลยเอา
ค่ะ ยิ่งตียิ่งหลายตัวเต็มหน้ากระดาษเลยทีนี้ <laughs> จ้ะ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สาม ครับ ก็ไม่ต้องเอาเยอะหรอก ให้เขาซื้อเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สามก็ไม่ไม่ไม่ต้องแยกก็ได้หรือไม่ต้องกลับก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับเพราะ
ก็ให้
ผมผมว่ายังไงก็ต้องมาเลยศูนย์ ยังไงก็ต้องมาแน่นอนศูนย์ผมว่าไม่พลาดหรอกศูนย์
อ๋อ มั่นใจศูนย์เนาะพี่เนาะ
ครับศูนย์กับเจ็ดกับแปดนี่นะถ้าไม่มาเจ็ดศูนย์ก็ศูนย์แปด
อ๋อ ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องเลยเนาะพี่ทัศน์เนาะ
แล้วก็ ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะก็ให้พี่ทัศน์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ครับผม ครับอันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ให้ อ๋อช่วงนี้ก็โควิดระบาดเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมอีกแถวบ้านก็กักตัวกำลังกำลังหายอยู่สองสามวันที่ผ่านมาก็เลยเกือบเกือบจะปิดหมู่บ้านอันนี้ก็หายหมดแล้ว
อ๋อ โอ้ น่ากลัวเนาะพี่เนาะ
อันนี้ก็ฝากเอฟ ซี อย่าลืมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเด้อตอนนี้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเลขถูกไม่ถูกก็ให้ติดตามช่องละออง channel ไปตลอด
ไปเรื่อยๆเนาะพี่ <chuckles>
เพราะหลวงปู่สวงก็ต้องดูแลพวกเราบ้างบางทีก็ ให้เจ้ามือบ้างให้เราบ้างก็
ค่ะ
แต่ว่าถูกทุกงวดก็มันก็ถูกทุกงวดแหละแต่ก็ผมก็มีผิดบ้างถูกบ้างพอความฝันอันนี้ฝันเห็นหลวงปู่มาที่บ้านก็ อันนี้จะบอกว่ามั่นใจผมให้มั่นใจตัวเองดีกว่าผมไม่บอกว่ามั่นใจหรอก
ค่ะ
ครับให้มั่นใจตัวเราที่เราจะซื้อว่าจะเอาตัวไหนมันจะมีเจ็ดหก เจ็ดศูนย์แปด ศูนย์สาม แล้วก็เจ็ดเก้าแต่ผมมั่นใจก็คือเจ็ดศูนย์แปดกับเจ็ดหกอายุพ่อ
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะเห็นพี่ทัศน์บอกว่าวันที่หกจะมีงานอะไรคะพี่ทัศน์บอกบุญมายัง เอฟซี
อันนี้ก็วัน
ได้เลยค่ะ
วันวันที่หกก็ขอเชิญชวน เอฟ ซี มาช่วยทำบุญ ที่กระท่อมจะมีการปลุกเสก ล็อกเก็ต
อ๋อ
รุ่นผมผมจำรุ่นไม่ได้เพราะมีปู่วันมาปลุกเสกที่นี่
ค่ะ
มวลสารที่นี่ แต่ไม่รู้กี่เหรียญผมก็
อ๋อ
ไม่รู้ว่าไอ้ปู่วันจะสร้างกี่เหรียญก็จะช่วยบูรณะตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ถ้า ใครมาหรือจะมี เหรียญแจกอันนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจก็ต้องรอดูวันที่หก
อ๋อ
ไม่รู้เข้าจองหมดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ให้มามามาวันที่หกดีกว่า ก็จะมีงานก็
ค่ะ
อยาก ให้ เอฟ ซี ได้มาดูว่าที่หลวงปู่อยู่เป็นยังไง สถานการณ์ที่ท่านอยู่เป็นยังไงก็ให้มาดูกับตาดีกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะที่เล่าความฝันแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง Channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ
ครับผมอันนี้ผมยินดีมากครับคือ เลขที่หลวงปู่ให้ผมจะไม่ปิดบังเพราะหลวงปู่มีแต่ให้ผมก็ให้ให้คนอื่นต่อ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าผม ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างบางทีหลวงปู่ไม่ให้ผมซื้อหรอกแต่ผมก็ดื้อนิดหนึ่งเพราะพ่อไม่สบายเผื่อลูก จะได้มีงานมีการอะไรก็ต้องจัดแจงวันนี้ก็นิมนต์พระมา
อ๋อ
ชักผ้าไอ้เขาเรียกต่ออายุให้พ่อ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็ทำช่วงเย็นนี้วันนี้ ก็เลยต้องลองซื้อดูประมาณ
ค่ะ
สองสาม ใบผมซื้อไม่เยอะแต่มี เอฟ ซี ฝากให้ผมซื้อให้ก็ประมาณรวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบสี่สิบกว่าใบ
โอ้ ค่ะพี่
ครับเฉพาะเจ็ดห้า เจ็ดหกและเจ็ดเก้าคือเจ็ดหกเขาจะกลับหัวเป็นเจ็ดเก้าก็ซื้อประมาณยี่สิบเอ็ดใบ
โอ้สงสัยเขามั่นใจหนักเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ ที่ผมส่งรูปไปให้ดูนั่นแหละ
ค่ะเห็นเยอะแยะเลยพี่รวยแน่ๆงวดนี้
ครับผม ครับ
<laughs> จ้ะ
อันนี้ถ้าป้าคนนี้ถูกก็ก็ผมก็อาจจะ คือป้าก็ไม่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 ทิ้งผมหรอก
ค่ะ
ก็พี่สิริกรด้วย ที่
อ๋อ
ที่รับผมเหมือนน้อง แล้วก็ป้าก็รับผมเหมือนหลาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้ผมพูดไม่ออกมันน้ำตาไหล
อ๋อค่ะค่ะพี่
<laughs> ครับก็ฝากดูแลทุกคนด้วยแล้วก็ติดตามช่องละออง Channel ด้วย เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอให้โชคดีในงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าก็ขอให้โชคดี ถ้าผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะผมก็มันว่ามั่นใจผมก็ไม่ไม่ให้บอกว่ามั่นใจผมให้มั่นใจตัวตัวท่านที่ที่จะซื้อดีกว่า
ค่ะพี่ค่ะแอดก็ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะพี่ทัศน์
ครับผม ครับผมครับอันนี้ยินดีครับผม
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้มาทุกงวดเลยที่กระท่อม
จ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะไปไปเยี่ยมค่ะพี่
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม